ไปไหนครับไปไหนครับ
ไปที่ไกลๆค่ะ
สนใจเอ่อไปโค่นล้มรัฐบาลกับผมไหม
ครับมาซื้อไก่กับผมก่อน
กลัวแล้วใคร
ไปไหมครับโค่นล้มรัฐบาลสนใจไหมครับภารกิจนี้ยิ่งใหญ่มากสำหรับปวงชนชาวไทยเลยนะครับ
อย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปครับซื้อไก่กับผมก่อนซื้อไก่กับผมก่อน
คำเตือนคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นมิได้มีเจตนาก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งความแตกแยกแตกนอกหรือแตกใดๆทั้งสิ้นผู้ชมที่รับชมโปรดไปรับสังฆทานก่อนรับชมไอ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 
ครับสวัสดีครับ
ผมมีผลไม้มาขายให้สนใจซื้อต่อไหมครับ
เออผลผลอะไรครับผลอะไร
เอ่อมันชื่อว่าผลเอ่อผลมังคุดมังคุดครับ
มังคุดมังคุดมีด้วย
กินไหมครับมังคุดมังคุด วันนี้ผมซื้อผมซื้อมาสิบสิบล้านเบรีเลยนะผมขายต่อพี่สิบห้าล้านแล้วกันถือว่ากำไรนิดเดียวสิบห้าล้านเบรี
โอ้โห
ใจไหมครับ
แพงอะแพงอะ
เอามันหายากในช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงฤดูมันด้วยผมมังคุดมังคุดอ่ะ
อ๋อ มังคุดมังคุดเหรอผมต้องกินทุเรียนทุเรียนดิ
ทุเรียนทุเรียนกินไม่ได้ครับช่วงนี้มันแพง
พี่เจอนี่ไม่พูด
ใช่ไหม เออโอเค อะไรผมจะคุยเดี๋ยวผมอยู่กับคุณเดี๋ยวผมจะรั่ว
เอา
อะไรพี่ชาย
อันอันนี้มีใครเป็นคนอีสานไหมครับ
ผมครับผมครับผมครับ
คือผมมีผลไม้ผมมีผลไม้ปีศาจผลปีศาจมาขายให้คนอีสานครับสนใจไหมครับ
ผมครับผมครับผมคนอีสานครับ
นี่ครับมันชื่อว่าผลบักอือบักอือครับกินไหมครับ
ผลอะไรนะครับ
ไม่มีอะไรครับไปแล้ว
บักอือแปลว่าฟักทอง
อันนี้ผลใช้งานมาแล้วสภาพเอ่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมือสองผ่านตูดผมมาแล้ว
ปกติผลมีมือสองด้วยเหรอครับ
อ่าผมคือผมใช้หมดแล้วไงครับเนี่ยมันเพิ่งขี้ออกมาครับ
โอ้โหขี้ออกมาซะด้วย คือให้ผมกินขี้ว่ากันเถอะ
เอ่อแต่มันเนี่ยครับสภาพมันปกติครับซื้อต่อไหมครับ
ไปลงลงไปล้างน้ำหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดสินใจอีกที
ลงไปเลยครับ
ตายแล้วใจกัน
ไปแล้ว
แล้วก็เลยเรียกเขาว่าแม่
เอ้ยมารับก่อนมารับก่อน เอ้ยมารับก่อนโอ้อุตส่าห์ไปล้างน้ำให้แล้วเนี่ย
เฮ้ยช่วยด้วยครับคุณตำรวจรถติดตามผมมาจะเอาขี้มาป้าย
สวัสดีครับสวัสดีครับมีใครสนใจไปเป็นลูกเรือผมไหมครับลูกเรือผมขาดครับ
เรือเรืออันนี้สังกัดอะไรครับเนี่ย
เอ่อสังกัดหมวกฟางครับลูกเรือเรือซันนี่ครับสนใจไหมครับ
เรือเรือตรงนู้นหรือเปล่า
เดี๋ยวผมให้ตำแหน่งพิเศษแล้วครับตำตำแหน่งนี้นี่สำคัญต่อเรือมากครับตำแหน่งคนวิทย์น้ำออกจากเรือครับสนใจไหมครับ
ได้ค่าแรงวันละเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
เอ่อไม่มีค่าแรงครับมีแต่ข้าวฟรีแล้วก็น้ำที่วิทออกก็กินฟรีครับ
ตักน้ำทะเลกินแล้ว
สนสนใจไหมครับสนใจไหมครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับ
อุ้ยถ้าเกิดถ้าเกิดผมได้ผลปีศาจอร่อยอร่อยเดี๋ยวผมแบ่งให้เลยนะ
ผลปีศาจอร่อยอร่อยด้วยนะ
ซื้อต่อไหมครับผลโกมุโกมุครับ
แม่ครับซื้อทุเรียนต่อไหมครับสองล้านอะ
อันนี้ไม่ใช่ทุเรียนครับอันนี้ฟักทองครับดูผิดหรือเปล่า ฟักทอง
ไม่อันนี้ไม่ใช่ฟักทองอันนี้อันนี้ไม่ใช่ฟักทองอันนี้คือส้ม
อ๋อส้มส้มอะไรใหญ่ขนาดนั้นเนาะ นี่เนี่ยซื้อผลโกมุโกมุต่อผมไหม เนี่ยโกมุโกมุ มือสองแล้ว
อันนี้สุกแตงโมอันนี้อันนี้แบบว่าแบบกินทีมันเป็นจอบซีน่าเลยกิน
ฮะกินเราเป็นไรนะครับ
จอบซีน่า
กินเราเป็นจอซีน่าจะกินทำไมเนี่ย ไปไหนครับไปไหนครับ
ไปที่ไกลๆค่ะ
สนใจเอ่อไปโค่นล้มรัฐบาลกับผมไหม
ครับมาซื้อไก่กับผมก่อน
กลัวแล้วใคร
ไปไหมครับโค่นล้มรัฐบาลสนใจไหมครับภารกิจนี้ยิ่งใหญ่มากสำหรับปวงชนชาวไทยเลยนะครับ
อย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปครับซื้อไก่กับผมก่อนซื้อไก่กับผมก่อน
ไปไหนไปไหนไปไหนเดี๋ยวเอาผลปีศาจให้กินสนใจไหม
ไม่อะไม่
เฮ้ยผลปีศาจอะไม่สนใจเหรอ เรามีผลปีศาจขายให้หลายอันเลยนะสนใจไหมไปนะ ดูจากนายนี่น่าจะเป็นนักธนูมืออาชีพนะไม่สนใจมาเข้าร่วมองค์กรกับเราเหรอ กลุ่มโจรสลัดอะกลุ่มโจรสลัด โจรสลัดหมวกฟางกลุ่มโจรสลัด
ไม่เคยดูวันพีซอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเรายอมเปลี่ยนให้เป็นกลุ่มโจรสลัดหมวกแดงเลยเนี่ยให้นายเป็นหัวหน้าแทนเลย สนใจไหม
ไม่สน
โอ้โอ้นี่อุตส่าห์ยกตำแหน่งกัปตันให้เลยนะเนี่ย
เอาไม่รู้
ตกปลาอยู่เหรอครับ
ครับผมครับผม
เอ่ออยากเอ่อแขนยืดแล้วไปจับปลาเองในน้ำได้ไหมครับผมมีผลปีศาจมาขายต่อครับ
เป็นแม่นาคเหรอครับ
ใช่ใช่ครับอันนี้ผลโกมุโกมุเลยนะครับผลยางยืด ผมเอามาขายต่อครับเป็นผลไม้มือสองราคาถูกครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
เอ่อค่าตัวผมห้าร้อยล้านเบลีอันนี้ผมขายให้สักสี่ร้อยเก้าสิบเก้าล้านเบลีแล้วกันครับ
ขอ เอ่อสี่สิบเก้าบาทเลยนะ
สี่สิบเก้าบาทน่าจะซื้อได้แต่แอปเปิลลูกหนึ่งนะครับวันนั้นอะ สนใจไหมครับอันนี้มือสองเลยเนี่ยผมเพิ่งขับถ่ายออกมาวันนี้เนี่ยสดๆใหม่
ๆโหเกินไป
ผมอ่าไม่สนใจแล้วครับสดๆเลยนะครับเนี่ย ผลไม้ออร์แกนิกผลปีศาจจากตูดของลูฟี่สนใจไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เป็นราชาโจรสลัดได้ครับ
ไม่ครับผมจะเป็นพระราชาของประเทศไทยครับผมไม่เป็นราชาโจรสลัด
วิ
โอ้โห
ล้มบัลลังก์เหรอ
หรือคุณจะสืบทอดต่อจากโอเลี้ยง
ไม่ไม่ไม่รู้จักใครคือโอเลี้ยงผมรู้จักแต่โอโอดีโรเจอร์
โอดีโรเจอร์
โอดีโรเจอร์
โอดีโรเจอร์สมบัติเยอะนะครับโอดีโรเจอร์
เยอะจริงก็รวย
สมบัติอยู่ที่ไหนหรอครับ
อยู่ในวังไหม
เอาดี
เขามีวังด้วยเหรอครับโอดีโรเจอร์
มีวังอะไรนะวังน้ำขิงอะไรพวกนั้นอะ
ผมผมเป็นหลานของโอดีโรเจอร์นะครับเนี่ย
เอาละ
โอ้ย
โอดีโรเจอร์ที่มีลูกชื่อว่าอะไรนะผม
ชื่อว่าเอ่อ ปังปอน สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อปกติพี่ขับถ่ายสะดวกขับถ่ายคล่องไหมครับผมมีผลปีศาจมาขายให้ครับ
อืมพอพอดีเลยครับ
อันนี้กากอาหารเยอะนะครับกินแล้ว
ไอฟิก
ฮะ
เดี๋ยวกูอันนี้เช็คไฟบ้านแป๊บนึงไฟรั่ว
ใช่เหรอ
เออไฟไฟรั่วเหรอครับไฟรั่วผมมีโกโมโกโมขายให้ครับ กินแล้วไฟช็อตไม่ได้ครับเป็นผลยางยืดสนใจไหมครับ
เป็นหนึ่งมันมันมันรีคอมไปแล้วมันรีคอมไปแล้ว
อ้าว นี่ครับถ้าเกิดกินผลนี้จะสามารถซ่อมไฟได้โดยไม่ต้องกลัวไฟช็อตนะครับเนี่ยผมขายต่อให้เลยเนี่ยผลไม้มือสอง
ผลไม้มือสองกินไปเลยป่ะนี่
ใช่ครับอันนี้เพิ่งขับถ่ายออกมาวันนี้ครับตอนเช้าเอามาขายต่อเลยครับเนี่ย
โอ้โหอะไรฮะ
ฮัลโหลครับคุณลูกค้ามาซื้ออะไรครับ
มาซื้อหัวแมวค่ะ
สนใจซื้อผลปีศาจด้วยไหมครับมีผลปีศาจขายครับ ซื้อไหมครับซื้อไหมครับ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้คือผลปีศาจครับกินกินไหมครับกินแล้วจะทำให้สุขภาพดีแข็งแรงขับถ่ายคล่องขับถ่ายสะดวกครับ
ขับถ่ายคล่องขับถ่ายสะดวก
สนใจไหมครับที่อื่นที่อื่นขายราคาแพงมากเลยนะครับเนี่ย
ผลปีศาจ
กินไหมครับกินไหมครับผลปีศาจชนิดใหม่
เชื่อ
อะไรเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
เอ่อปกติที่อื่นขายลูกละประมาณเจ็ดบาทแต่ผมขายประมาณห้าร้อยล้านเบลีก็ได้ครับถูกๆ
โอ้โหเออเออห้าร้อยล้านเบลี
ใช่ครับ
ไม่มีสักเบลีเลยอะทำไมเซ็นไว้กันได้ปะ
เอ่อ ไม่ได้ครับ
คนเมื่อกี้ไม่น่ากลัวกู
มีอะไรครับ
เอ่อพอดีว่าผมมีแผนว่าจะไปโค่นล้มรัฐบาลสนใจไหมครับ
ไหนครับไหนไหนเรือพาไปดูเรือหน่อย
เอ่อ เรือยังไม่ได้ซื้อครับตอนนี้เซ็นไว้อยู่ครับ ต้องต้องไปหาตังค์ก่อนครับ
แล้วโซโลมาไหมโซโล
ไม่เปิดไมค์
อ๋อโซโลเหรอโซโลตอนนี้ เขาพักร้อนนะเขาไปทำเป็นอาชีพช่างตัดผมอยู่ครับ ส่วนซันจิก็ไปเป็น ครูสอนคาราเต้
ขออนุญาตนะครับ
ตัวปลอม
เฮ้ยสแตนอันนี้สแตนอะไรครับเนี่ย
ยิง มากไม่ยอมโทษฐาน
โจโจ้
ตัวตาเป็นเดอะเวิลด์ครับ
อ้าว แล้วเป็นโจโจ้ทำไมใช้เดอะเวิลด์อ่ะ
มันมีให้ซื้อแค่นี้ครับ
เขาทำช่องใช่ปะ
อ๋อ หยุดหยุดเวลาโชว์นะครับหยุดหยุดเวลาโชว์หนะครับถ้าเป็น The World
บอกบอก
อ้าวทำไมคนอื่นเดินได้
ไม่ YouTube อ๋อ
ยังยังไม่มีพลังครับ
มีช่อง
อันนี้มันของปลอมอันนี้มันของปลอม
โอ้ย โอ้ คนกล้าดูหมิ่นเอ่อ The World ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวสแตน The World ต่อยคุณแน่
เขาเขาเขาเพอเจอร์คนเนี้ย หยุดเวลาก็ไม่ได้
สวัสดีครับเซียนหกวิถี
เฮ้ยสวัสดีครับลูฟี่
สนใจมาร่วมมือกันเพื่อจะไปเป็นเอ่อราชาโจรสลัดไหมครับ
ได้ครับผมพร้อมเป็นโอคาเงะนะครับ
อะอะไรนะครับ
ได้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 ผมพร้อมจะเป็น ฮีโร่อันดับหนึ่งเลยครับ
โอ้ฮีโร่อันดับหนึ่งเป็นทั้งโฮคาเงะทั้งฮีโร่อันดับหนึ่งไม่สนใจมาเป็นราชาโจรสลัดเหรอ
ได้ผมจะเป็นคีย์กอล์ฟอย่างกินธรรมะให้ได้เลย
โอ้กินธามะก็มา เฮ้ยมาเป็นราชาโจรสลัดกับผมดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปเอ่อ โค่นล้มรัฐบาลโลกสนใจไหม
ได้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 สนใจครับ ครับ
อันดับแรกเอ่อเราไปโค่นล้มรัฐบาลไทยกันไหมเราอะ